สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ ติดตามรับชม ช่องสมาคม ชาแนล มาโดยตลอด คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมารีวิวขายเหรียญ เหรียญที่ ทุกท่านเห็นในคลิปนี้ก็เป็นเหรียญชนิดสองบาท ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบ ก็จะมารีวิวขาย สำหรับใครสนใจนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ หรือทักเข้ามา ทางไลน์ พูดคุยกัน นะครับ เดี๋ยวจะให้เบอร์ไลน์ท้ายคลิป นะครับ เหรียญชนิดสองบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เราขายอยู่ในราคาเหรียญละ สิบบาท นะครับ เหรียญละสิบบาท ก็ต้องการ กี่เหรียญก็สั่งจองไว้ก่อน นะครับ สั่งจองไว้ก่อน เราก็จะ นำ ข้อมูลที่พูดคุยกัน นะครับ ตกลงกัน หลังไมค์ นะครับ ก็ให้สั่งจองเข้ามาก่อนนะครับ ต้องการกี่เหรียญกี่เหรียญ นะครับ ก็ พูดคุยกันทางไลน์นะครับ เบอร์ไลน์ของเรา ศูนย์ แปด สอง หก หก เก้า หนึ่ง เจ็ด หก สอง นะครับ อย่าลืมนะครับ หากว่ามีความนิยมหรือว่าสนใจต้องการเหรียญชนิดสองบาท ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบ นะครับ ในราคาเหรียญละ สิบบาท นะครับ ก็ ส่งข้อความพูดคุยหรือคอมเมนต์ นะครับ เราก็จะได้พูดคุยตกลงราคากัน นะครับ เราก็จะได้ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเงื่อนไขของทางช่องในการ ขาย นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าหากว่าสนใจเหรียญสองบาท ปีห้าศูนย์ นะครับ หรือว่า ปีห้าหนึ่ง นะครับ สภาพสวยแบบนี้นะครับ เราก็ขายเหรียญละแปดบาท สำหรับสีเหลือง สีทองเหลือง นะครับ ขายเหรียญละแปดบาท นะครับ ต้องการกี่เหรียญกี่เหรียญก็สั่งจองเข้ามาก่อนนะครับ สั่งจองเข้ามาพูดคุยตกลงราคากันก่อน นะครับ ส่วน สีเงินปีห้าศูนย์ สองบาทเช่นกัน อันนี้เหรียญละสิบนะครับเหรียญละสิบบาทปีห้าศูนย์ ปีห้าหนึ่งนะครับ เหรียญละแปดบาทสภาพสวยๆแบบนี้นะครับถ้า ถ้าถ้าแบบนี้นะครับไม่สวย นะครับไม่สวยเราก็จะ ลดลงให้อยู่ที่ราคาเหรียญละ ห้าบาท นะครับอยู่ที่ราคาเหรียญละห้าบาทนะครับ สวยๆแบบนี้ จะอยู่ที่แปดบาทนะครับ จะอยู่ที่แปดบาทสวยๆแบบนี้วิ้งวิ้งเลยนะครับ อยู่ที่แปดบาท ถ้าตัวนี้จะอยู่ที่เหรียญละสิบบาทนะครับสวยสวย หรือไม่สวยก็สิบบาท นะครับเพราะปีนี้หายาก นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ